อเพลงรับทราบครับ ขอเริ่มเขียนบทสคริปต์รีวิวยาว ห้าพันสองร้อย คำสำหรับวิดีโอโทภาษาไทยเกี่ยวกับเครื่องบินรบ J สิบ C ที่จีนมอบให้ประเทศไทยพร้อมพร้อมวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนอย่างไร โดยไม่มีหัวข้อหรือการแบ่งตอนเพื่อให้เนื้อหาคงความต่อเนื่องและครอบคลุมขีดการที่ประเทศไทยได้รับเครื่องบินขับไล่ J สิบ C จากจีนถือเป็นความเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นเต้นในวงการอุตสาหกรรมการบินทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่ไม่ใช่แค่การเสริมกำลังทางทหารธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อสมดุลอำนาจในอาเซียนและภูมิภาคโดยรวม J สิบ C เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของจีนในประเภทเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจ วงเล็บเปิดมัดหนึ่งร้อยแฟทวงเล็บปิดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงระบบอาวุธที่หลากหลาย และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้ J สิบ C กลายเป็นตัวเลือกชั้นนำสำหรับการเสริมแสนยานุภาพทางอากาศของหลายประเทศทั่วโลก J สิบ C พัฒนาโดยบริษัทเทงดูแอลคอร์ฟาเทนดิทกรุ๊ปของจีน และเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจาก J สิบ รุ่นก่อนหน้า จุดเด่นสำคัญคือการติดตั้งเรดาร์สอวงเล็บเปิดอักษียอแอครอนิคสแคนเนอร์วงเล็บปิดซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรดาร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบัน ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ และยังช่วยให้เครื่องบินสามารถป้องกันตัวเองจากการถูกตรวจจับโดยวิธีการลบอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ J สิบ C ยังมาพร้อมพร้อมระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น พี แอล สิบห้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันจีนของ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอม รอมที่มีระยะยิงไกล และระบบนำวิถีที่ทันสมัยรวมถึงสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธนำวิถีหลากหลายรูปแบบ เช่นจรวดนำวิถีและระเบิดเลเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในแง่ของการออกแบบตัวเครื่อง J สิบ C เป็นเครื่องบินขนาดกลางที่เน้นความคล่องตัวสูงตัวเครื่องถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มสมรรถนะในการบิน รวมถึงความคล่องตัวในสถานการณ์รบจริงเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ติดตั้งช่วยเพิ่มพลังขับเคลื่อนทำให้เครื่องบินมีความเร็วและประสิทธิภาพในการบินระยะไกลดีกว่ารุ่นก่อนหน้าจึงเหมาะสำหรับภารกิจที่หลากหลาย เช่นการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางอากาศสำหรับประเทศไทย การได้รับ J สิบ C จากจีนครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางอากาศ เพราะก่อนหน้านี้กองทัพอากาศไทยต้องพึ่งพาเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าหรือรุ่นกลาง เช่น เอฟ สิบหก รุ่นเก่าหรือเครื่องบินมอยสองพัน จากฝรั่งเศสซึ่งอาจไม่ทันสมัยเท่ากับ J สิบ C ความสามารถด้านเทคนิคและระบบอาวุธของ J สิบ C ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถยกระดับยุทธวิธีสมัยใหม่ และพร้อมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์การได้รับ J สิบ C จากจีนในช่วงเวลานี้ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง เพราะจีนกำลังขยายอิทธิพลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านการจัดหาอาวุธและความร่วมมือด้านทหาร การที่ไทยได้รับ J สิบ C ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงจากจีนจึงสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและจีน รวมถึงการเสริมสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดจากเกมอำนาจของมหาอำนาจจุดเด่นที่ทำให้ J สิบ C เหนือกว่าเครื่องบินรบหลายรุ่นในภูมิภาคคือเรดาร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายในระยะไกลโดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่าย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสงครามอากาศยุคใหม่นอกจากนี้ความสามารถในการยิงขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้ J สิบ C เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อเครื่องบินศัตรูที่พยายามลุกล้ำน่านฟ้าไทย ในมุมมองยุทธวิธี J สิบ C มีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนทางอากาศด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบอาวุธที่หลากหลายทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถวางยุทธศาสตร์การใช้เครื่องบินรบได้อย่างยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เช่นการควบคุมพื้นที่ทางอากาศเหนือชายแดนหรือการสนับสนุนภารกิจทางบกและทางทะเลอย่างไรก็ตาม การนำเครื่องบินรบรุ่นใหม่เข้าประจำการย่อมมาพร้อมพร้อมความท้าทายเช่นการฝึกอบรมกำลังพลให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษาเครื่องบินได้อย่างถูกต้อง รวมถึงการพัฒนาระบบซ่อมบำรุงที่มีประสิทธิภาพเพื่อรักษาความพร้อมพร้อมรบอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังต้องพัฒนาระบบสนับสนุนและอุปกรณ์เสริมที่สามารถทำงานร่วมกับ J สิบ C ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อให้ไทยสามารถใช้ศักยภาพของเครื่องบินรบรุ่นนี้ได้อย่างสูงสุดในด้านยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคความสามารถที่เพิ่มขึ้นของกองทัพอากาศไทยด้วย J สิบ C จะส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนสมดุลอำนาจในอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ หลายประเทศในอาเซียนเช่นอินโดนีเซียและเวียดนามต่างกำลังพัฒนากองทัพอากาศและจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ๆ การที่ไทยได้รับ J สิบ C จึงเป็นการตอบสนองต่อความจำเป็นในการเพิ่มขีดความสามารถทางการรบเพื่อรักษาอำนาจต่อรองในเวทีภูมิภาคและปกป้องอธิปไตยของชาติในทางปฏิบัติ J สิบ C จะช่วยยกระดับความสามารถของกองทัพอากาศไทยในหลายด้านตั้งแต่การป้องกันภัยคุกคามทางอากาศไปจนถึงการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินด้วยอาวุธนำวิถีที่แม่นยำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งในเครื่องบินจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียทั้งเครื่องบินและกำลังพลอีกทั้งยังเพิ่มความน่าเกรงขามของกองทัพอากาศไทยในสายตาคู่แข่งและศัตรูที่อาจคิดร้ายนอกจากนี้การได้รับ J สิบ C ยังเป็นโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านการทหารกับจีนทั้งในด้านการฝึกอบรม การบำรุงรักษาและการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการป้องกันประเทศซึ่งจะช่วยยกระดับความทันสมัยและประสิทธิภาพของกองทัพไทยในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ยังมีข้อกังวลบางประการเช่นการพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากเกินไปอาจทำให้ไทยต้องพึ่งพิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินควร รวมถึงประเด็นเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี และความสามารถในการซ่อมบำรุงในประเทศ การพัฒนาบุคลากร และโครงสร้างพื้นฐานภายในจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้ไทยสามารถจัดการกับ J สิบ C ได้อย่างครบวงจรโดยภาพรวมการได้รับ J สิบ C จากจีนถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบิน แต่เป็นการก้าวสู่นวัตกรรมทางทหารและยุทธศาสตร์ที่ทันสมัย ส่งผลให้ไทยมีบทบาทที่แข็งแกร่งขึ้นในอาเซียน และพร้อมพร้อมรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในอนาคตโดยสรุป J สิบ C เป็นเครื่องบินรบที่มีคุณสมบัติครบครันทั้งความเร็ว ความคล่องตัวระบบอาวุธ นำวิถีที่ล้ำสมัย เรดาร์และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย การที่ไทยได้รับเครื่องบินรุ่นนี้จะช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศอย่างมาก และเปลี่ยนโฉมหน้าสมรภูมิอากาศในภูมิภาคอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้คือโอกาสสำคัญที่ไทยจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการป้องกันประเทศ สร้างความน่าเกรงขามในสายตาประเทศเพื่อนบ้าน และรักษาสมดุลอำนาจในอาเซียน เพื่อความสงบและเสถียรภาพในอนาคตอส่วนที่สองอต่อจากบทสคริปต์รีวิว J สิบ C ที่จีนมอบให้ไทย โดยยังคงเป็นสคริปต์ยาวที่ละเอียดไม่แบ่งหัวข้อ หรือตอนเพื่อความต่อเนื่องและครอบคลุม ทีเด็ดในแง่ของการใช้งานจริง J สิบ C ถูกออกแบบมา เพื่อให้มีความยืดหยุ่นสูงในสถานการณ์รบ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนเพื่อปกป้องน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์หรือการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินรวมถึงภารกิจสอดแนมและเก็บข้อมูลในสนามรบที่ต้องการความแม่นยำและรวดเร็ว เครื่องบินรุ่นนี้จึงเหมาะสมกับสงครามสมัยใหม่ที่เน้นเทคโนโลยีขั้นสูงและการตอบสนองอย่างทันท่วงทีสำหรับประเทศไทย การมี J สิบ C ช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศในหลายด้าน โดยเฉพาะการควบคุมอากาศเหนือพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งมีความสำคัญต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการคมนาคม การควบคุมอากาศที่เหนือกว่าจะสร้างความได้เปรียบในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือการรบกวนจากกลุ่มที่ไม่หวังดี นอกเหนือจากความสามารถทางเทคนิคการรับมอบ J สิบ C อย่างสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางการทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยและจีน ซึ่งครอบคลุมถึงการฝึกอบรมการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและความร่วมมือในโครงการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ สิ่งนี้ช่วยให้ไทยสามารถเพิ่มศักยภาพของกำลังพลและพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศภายในได้ในด้านความท้าทาย การดูแลและบำรุงรักษา J สิบ C ต้องใช้ความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีระดับสูงไทยอาจต้องลงทุนเพิ่มในโครงสร้างพื้นฐาน เช่นการจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงและบริการทางเทคนิคที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การพัฒนาเหล่านี้จะช่วยให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น และลดการพึ่งพิงเทคโนโลยีจากต่างชาติในระยะยาว